อย่าปล่อยให้อาการป่วยหรืออาการอ่อนแรงของร่างกาย เป็นอุปสรรคในการเคลื่อนที่ของผู้สูงอายุที่คุณรัก เพราะมันจะทำให้ผู้สูงอายุทำกิจกรรมต่างๆ ลดลง จนทำให้ร่างกายสูญเสียความแข็งแรงไปในที่สุด รถเข็นพยุงเดิน iMOVE GO Rollator ออกแบบมาช่วย support ผู้สูงอายุหรือผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเดิน ใช้ได้ทั้งในบ้านและไปทำกิจกรรมต่างๆ นอกบ้าน สามารถใช้งานได้ 2 ระบบแบบ 2 in 1 แบบที่ 1 ใช้ช่วยพยุงเดิน โดยมีด้ามจับและเบรกมือ ช่วยในการเดินให้มั่นคงและปลอดภัย แบบที่ 2 ใช้นั่งพักเวลาเหนื่อยจากการเดิน รองรับน้ำหนักได้ถึง 100 กิโลกรัม ที่นั่งกว้างและนิ่มนั่งสบาย โครงสร้างรถผลิตจากอลูมิเนียมอัลลอย แข็งแรง แต่น้ำหนักเบา เพียง 8 กิโลกรัม เพิ่มความปลอดภัยด้วยเบรกมือทั้งสองข้าง ผู้สูงอายุสามารถเบรกย้ำได้ตลอดการเดิน หรือเบรกล็อกล้อ ให้ทำการดึงเบรกลง ตัวรถจะหยุดนิ่ง ไม่ลื่นไหล ส่วนล้อผลิตจากยางตันทั้ง 4 ล้อ ทนทาน หมุนได้ 360 องศา เข็นได้คล่องตัว และมีที่เหยียบบริเวณล้อหลัง เพื่อยกล้อข้ามทางต่างระดับ สำหรับพนักพิง ปรับสลับฝั่งได้ และสามารถปรับขึ้นลงได้ตามสรีระของผู้นั่ง เช่นเดียวกับด้ามเข็น สามารถปรับความสูงเพื่อให้พอดีกับผู้ใช้งาน ด้านล่างรถเข็นมีกระเป๋าเก็บของ สามารถเก็บของได้เยอะ ส่วนการพกพาก็พับเก็บได้ง่าย เพียงดึงหูหิ้วขึ้น ตัวรถก็จะพับเข้าหากัน ส่วนการกางรถเข็น แค่ดันที่นั่งลงจนสุดก็ใช้งานได้เลยค่ะ เติมเต็มความสะดวกสบายให้กับผู้สูงอายุหรือผู้ป่วย ด้วยรถเข็นพยุงเดิน iMOVE รุ่น GO Rollator สามารถสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ช่องทางการติดต่อที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ